ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คือเราจะมารีวิวโทรศัพท์ของคุณเตน
ใช่ ซื้อมาให้ย่าด้วยนะชาย
เหรออ่ะ อันนี้ก็คือโทรศัพท์ของคุณตินใช่ไหม
ใช่ใช่แถมลำโพงมาด้วย
โอ้ลำโพง เขาแถมด้วยนะ
โอเคเราเท้าความก่อนทำไมเราต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ
เพราะว่าคือโทรศัพท์คุณตินพัง
ใช่ตกจากที่สูงด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยต้องซื้อใหม่นะ
โทรศัพท์ของย่าก็ เริ่มเก่าแล้วใช่
เก่าเริ่มเก่าแล้วใช้นานแล้วอึ๊บนี่อีกกล่องนึง เหมือนกันเลย ใช่เหมือนกันเลยนี่
นี่สวยใช่ไหมชาย
สวยอยู่รุ่นเดียวผมใช้เลย
จริงเหรอ
เรียวมีเหมือนกัน
เดี๋ยวมีแต่คนละรุ่นมะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยไหมชาย
ไปเลย
ก็เราจะมารีวิวเครื่องแรกกันก่อนเลยนะ
เป็นของใครเครื่องนี้
เครื่องนี้ก็ยังไม่รู้สิเพราะว่า
เหมือนกัน
โทรไม่คนละสี
อ๋อคนละสี
คือแบบว่าผมโทรศัพท์พังแล้วพ่อผมสั่งนะทุกคนแล้วก็แบบไม่รู้เรื่องเลยว่าสีอะไรนะ ต้องดูสีก่อน
ก็คือแบบเรนดอมสีเอา
ใช่เหมือนแบบว่าเขาเซอร์ไพรส์อ่ะ
อันดับแรกคือเราต้องแกะเทปแต่เราไม่มีกรรไกรนะ
นี่ทุกคนผมก็ได้กรรไกรมาแล้วนะ
กรรไกรสีเขียว
ผมไปเสกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์
เขาเสกได้เลยเหรอ
ตัดมาโอเคสวยสวยสวย
ปึ๊บ อู้ย
ฉีกมาเลยก็ได้นะชาย
ค่อยๆค่อยๆเราต้องค่อยๆฉีกนะคุณดูนะ
เดี๋ยวตัดก่อน
ตัดเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ปึ๊บ ตัดชึบ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลำโพงเก็บไว้ให้ผู้ช่วยเราก่อนนะอันนี้ผู้ช่วย
มาอู้เหมือนจะมีสกอตเทปติดตรงนี้นะคนดู
ใช่ใช่เราต้องตัดออกก่อนนะชาย
ใช่
นี่
มาแกะเลย
เราตัดแล้ว
ปึ๊บ ให้เขาเปิดนะว่าเขาเป็นเจ้าภาพวันนี้
โอเคโอเค
ปึ๊บมาสีเลย
นี่
ใส่กลิป
ใส่กริปเลยอ๋อมีแล็กมาอีกซีนหนึ่งนะชายนะ
ใช่เป็นแล็กพลาสติก
โอเคเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าสีอะไร
ใช่อุ้ยนี่ไงมีรอยแกะตรงนี้ด้วย
มีเราซื้อมา2เครื่องนะแบบว่าซื้อมาให้ผมแล้วก็คุณย่านะ
ใช่แกะเลยแกะเลยเครื่องนี้
ตัด
อ้าวตัดละ
เครื่องนี้สีอะไรนะสีอะไร
สีทนได้
อ่ะเราให้ดูกล่องก่อนเป็นแบบนี้นะกล่อง นี่ ก็สวยๆโอเค
เท่ๆเลย แกะเลยเจ้าภาพ
ตัด
ปึ๊บ
นี่มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เอางี้ดีกว่าก่อนแกะเรามาเดาสีดีกว่าสีอะไร
เอ้ยเอ้ยจะตกจะตก อ่ะ คือผมได้ยินมาว่ามีสองสีนะ สองสีแล้วเป็นแบบว่า อะไรผมจำไม่ได้แล้ว
มาเดาสีก่อนไหมก่อนเปิด
ผมเดาว่าเป็นสี สีดำไหมสีดำเครื่องเนี้ย
ผมเดาว่าเป็น สีชมพู มีหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเคเราแกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย
นี่
ปึ๊บ น่าสีอะไร
โอ้ยยังสวย
มีชั้นหนึ่งอันนี้คือชั้นแรกนะคุณดูอันนี้คือชั้นแรก
Make it real นี่ตรงนี้มองไม่เห็นหรอก
มันเล็ก
แกะเลย
ฮึบฮึบ
เดี๋ยวนะทำแบบตื่นเต้นหน่อย
แถม
ตึมตึมตึม
มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือ
เหมือนแบบว่าที่ปิดไหมแบบว่าที่ปิดหน้าจอโอเค
ใช่เป็นพลาสติก
เราเอาแบบแรกเอาเครื่องออกก่อน
ฮึบระวังระวังแหมเกือบแล้ว
โอเคตอนนี้ผมเห็นสีแล้วตอนนี้ชายก็เห็นสีแล้ว
สรุปเป็นสีอะไรเอ่ย
เรายังไม่บอก จึ๊บจึ๊บ นี่เอาออกมาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย ค่อยๆ
สีก็คือ
สีฟ้านะครับ
สีฟ้านี่
ใส่กลิป
ยังแจ่ม สวยไหมชาย
สำหรับผมใช่ไหมสวยถือว่าสวย
กล้องมี3ช่องนะ
แล้วนี่เขาแถมสายชาร์จกับตัวชาร์จมาด้วย
ชาย ถือก่อนเร็วๆผมเห็นเลยสักอย่าง
เอ้ย
แถมเคสด้วยโอ้โหนี่เคส
ใส่กับโทรศัพท์นี้เข้ากันเลย
อ่ะงั้นเรายังไม่ใส่ดีกว่านะเอาเคสวางไว้ก่อน
ลองใส่สิ โอเค
โอเค
นี่ก็จะเป็นสายกับหัวสายใช่ไหม
อันนี้ อะแดปเตอร์ส่วนนี้คือสาย
ใช่ yes sir
โอเคงั้นเราเอาออกก่อนนะไปดูเครื่องที่ 2ทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะแกะเครื่องที่2นะเรามาคุยกันก่อนว่า
ใช่
ทำไมเขาไม่ซื้อให้ใช้ด้วยนะเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเครื่องผมก็เพิ่งซื้อได้ไม่นานมากแต่ก็นานอยู่
โอเค ก็ประมาณปีนึง
ปีหนึ่งแต่ใช้ได้
สภาพยังสวยนะก็แบบว่าเพลงนี้เอ้ยไม่ใช่
เพลงนี้อะไรล่ะ
ก็แบบว่าเครื่องนี้ก็แบบราคาถูกๆนะประมาณ 3,000 นะ
โอเคก็ถูกๆไป
3,000 ซื้อในโปรนะ ชายผมมีเพลงนึงมอบให้คุณ
เพลงอะไร
เลียวมีเลียวมีเลียวมี ขอเพียงแค่
อะไร
เราจะค่อยๆตัดนะชายนะ
ใช้ค่อยๆระวังระวังตรงนี้คือต้องระวังนะคนดูนะผมลืมบอกไปคนดูใครที่ตัดไม่ค่อยคล่องก็ให้ผู้ปกครองตัดนะ
โอเคแบบว่าให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเราตัดนะครับ
ใช่
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
yes sir ได้แล้วนี่
โอเคผมตัดกันนะเดี๋ยวเครื่องนี้ให้ชายรีวิว
มา ตัดไป
จึ๊บจึ๊บโอเค
เตรียมเสียงพร้อมรีวิว
กล่องก็เหมือนกันเลยนะเพราะว่ารุ่นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันด้วย
เหมือนกัน
โอเค
เดี๋ยวเวลารีวิว
อุ้ยจะตก
อ่ะเดี๋ยวเรามาเดาสีดีกว่าสีอะไร
ผมว่าเครื่องนี้นะ
นะฮะ
สีเขียว
ผมว่า สี น้ำเงินไป
โอเคโอเคเอาเปิดนะ
เอ้ยผมต้องแกะสิแม่คุณบอกให้ผมเปิด
ช่วยอะไร
แทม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 สองชั้น
มา
อีกชั้นหนึ่งคุณแกะอ่ะ ฮึบ
จึ๊บ โอเค
ฮึบ
อันนี้เป็นเคสนะนี่เคส
มาของจริงคือต่อจากนี้นะครับ ของจริง
พลิก
พลิกพลิกปึ๊บพลิกก็เผ็ดสิ
มุกเก่าเลยนะชาย
เหรอนี่อุ้ย สีอะไรอ่ะ
แกะออกมา
มาปึ๊บค่อยๆแกะนะคนดูนะ
โอ้โห
อุ้ย เป็นสีดำนะคนดูนะสีดำ
ดำเทานะประมาณนั้น
ใช่แต่มันอาจจะสะท้อนแสงหน่อย
ใช่แต่ ตรงเนี้ยมองเห็นแล้วสวยมากนี่ โอเคให้ดู
ใช่ แล้วก็ของแถมเหมือนกันกับตัวที่แล้วเลย
โอเค
นี่
เดี๋ยวเราให้ดูเคสกันก่อน
ใช่
เคสก็สีเดียวกันไหม
เคสสีเดียวกันเลย
เคสสีเดียวกันกับอันนี้นะนี่
เหมือนกันเดะเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าเปิดเครื่องกันเลยนะทุกคนนะ
จะติดหรือเปล่าติดแหละ
ติด
ไปต่อไปอะไร ลำโพงนั่นเอง
อ่ะผมเอาของออกก่อนนะ
เคลียร์พื้นที่หน่อย
ต่อไปเป็นลำโพงนะทุกคนนี่ เป็นลำโพงอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลำโพงยาวๆ
ใช่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะแกะอันหนึ่งก่อน
จะเป็นสีดำลำโพง
ลำโพงเป็นสีดำนะ นี่ สวยมากโอ้โหเป็นลำโพงอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวแกะออกก่อน
แต่มันก็ใหญ่อันใหญ่มากๆเลยนะคุณติน
นี่เป็นลำโพงนะนี่ข้างหลังก็แบบว่าสามารถเสียบด้วยนะนี่เสียบได้ ข้างบนก็จะเป็นแบบโหมดนะปรับได้
ใช่แล้วเป็นโหมด5ปุ่ม
5 ปุ่มโอเค1 2 3 4 5นี่ครับคุณย่าเป็นโทรศัพท์ใหม่ของเรานะครับนี่ ย่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ให้ย่าเหรอลูก
ให้ย่าครับนี่
เลือกสีเลยครับเอาสีไหนที่ถูกใจ
เลือกสีเลยครับที่ถูกใจที่สุด
แต่สีฟ้ามันไม่ถูกโฉลกกับย่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวมีเคสให้ด้วยนะครับหนุน นี่เป็นเคสโทรศัพท์นะนี่
อืม
โอเคคุณย่าเอาสีไหนครับเลือกเลย
ย่าขอเป็นสีนี้ลูก
อ๋อสีดำดำออกเทาๆนะ
สีด
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเปิดเครื่องนะทุกคนเราเปิดของย่าก่อนนะ
ำของย่าให้ย่าเปิดเองดีหรือเปล่า
เดี๋ยวงั้นเปิดของผมก่อนก็ได้
โอเค
โอเคจะมาเปิดของผมนะ
ปึ๊บ
กดค้างเหรอ
ใช่ต้องกดค้างก่อน หรือเอ้ยชาร์จแบตยังคุณติน
อุ้ยมาแล้ว
อ้าว
โอ้โหนี่มาแล้ว เป็นโทรศัพท์ Android ใครๆเขาก็รู้
ใช่ Android
โอเคโอเค เรียวมี อุ้ย เปิดอย่างสวยนี่
สีเหลือง เหมือนกล่องเลย
เหมือนกล่องเลยโอเคเดี๋ยวเรารอเครื่องเปิดสักแป๊บหนึ่งนะอุ้ย มาแล้วนี่
อุ้ยผมชอบหน้าจอเครื่องนี้
นี่ครับเป็นอย่างนี้
สวยดิ
งั้นเดี๋ยวเรามาแบบดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ Netflix ก็มีนะนี่
มีทุกแอป
โอเคเดี๋ยวพาไปดู YouTube กันนะ YouTube จะอยู่ในหมวดหมู่ Google นะนี่
ใช่
โอเค นี่ครับทุกคนนี่เป็นอย่างนี้
ไปติดตามก็ได้นะจ๊ะ
ไปติดตามด้วยผมกดติดตามก่อน อ่ะเดี๋ยว ค่อยๆกดติดตามนะเพราะว่าต้องใส่
ยังไม่มีเมล
ยังไม่มีเมลเดี๋ยวใส่เมลก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไปสักคลิปหนึ่งก่อนนะ นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะภาพสวยอยู่
ชัดเจนชัดแจ๋ว
โอเคนี่ครับเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็เครื่องนี้ก็สภาพสวยโอเคสมบูรณ์นะนี่ทุกคนก็แบบว่าประมาณนี้นะ
สวยเลย
โอเคภาพก็สวยอยู่เดี๋ยวให้คุณย่าเลื่อนดูคลิปก่อนนะ นี่ ถ้าสมมุติถ้าย่าแบบว่า ไม่อยากดูอ่ะ YouTube และก็สามารถมาเลื่อน TikTok ได้นะเป็นแบบว่าแอปของวัยรุ่นนะย่าก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
รุ่นอะไรลูก
ผมอยากลองมานานแล้วคุณลองใส่เคสสีจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้
ลองใส่เคส
นี่ใส่เคสแล้วก็เป็นแบบนี้นะชาย
ใช่สีจะมนๆหน่อยเป็นสีตามเคสเลย
โอเคก็สภาพก็สวยอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ให้คุณย่าก่อน ตรงนี้แล้วก็แบบยัดเข้าไปหน่อยนะนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ย่าโชว์นะครับ นี่
โชว์ด้านหลังนะครับโอ้รู้สึกว่าสีที่ย่าใส่ตอนใส่เคสนะจะเป็นสีดำ
เทาๆ
เทาๆแต่ของคุณตีนจะเป็นแบบสีฟ้าหม่นๆหน่อยใช่ไหม
นี่มันออกเป็นแบบว่าสีเทาๆนะใช่ไหมครับคุณย่า
ใช่ลูก
เทาๆนิดนึงนะโอเคนี่
ก็จะมีประมาณนี้โทรศัพท์ทั้ง2เครื่อง
โอเคจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางกันนะ
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า